Let's go. Let's start our tour.
วันนี้ป้าเมราจะพาทุกคนมานั่งตุ๊กตุ๊กเที่ยวแจ็คสันวิลล์ฟลอริดาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนป้าเมราค่ะ myra ชีวิตในอเมริกา วันนี้ป้าเมราจะพาทุกคนมาตะลุยเที่ยวแจ็คสันวิลล์ฟลอริดาค่ะ รถตุ๊กตุ๊กที่เราจองไว้ก็มาแล้วค่ะทุกคนมาจอดรอแล้ว ที่อเมริกาก็มีตุ๊กตุ๊กนะคะ
Yay!
Okay, let's go, Lamai. Waiting for you.
โอเค I'm coming.
Hey, think I could drive this thing?
<laughs> Yes, sure. รถตุ๊กตุ๊กคันนี้เป็นรถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้าค่ะทุกคนเสียงจะเงียบมาก ตอนนี้เรากำลังนั่งรถผ่านแม่น้ำเซนต์จอห์นค่ะทุกคน แม่น้ำเซนต์จอห์นนี้เป็นแม่น้ำที่สวยมากเลยค่ะ ท้องฟ้ากับแม่น้ำสีเดียวกันเลยค่ะ ที่สำคัญก็คือแม่น้ำแห่งนี้เป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่และก็ยาว อันดับสามของรัฐฟลอริดาค่ะ
D I I Bank Field is the home of the Jacksonville Jaguars.
นี่ก็คือสนามฟุตบอลของเมืองแจ็คสันวิลล์ค่ะทุกคน หรือที่นี่เขาเรียกจากัวสเตเดียม ที่นี่จะมีกำแพงอนุสรณ์สำหรับทหารผ่านศึกที่เสียชีวิตในสงครามต่างๆ เช่นสงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม แล้วก็สงครามโลกค่ะ ทัวร์ไกด์กำลัง present ให้ลุงจรฟัง แต่บอกว่าห้ามบันทึกเทป
Oh no!
ที่เรามองเห็นอยู่ข้างหน้าก็คือ sport pub ท้องถิ่นของเมืองแจ็คสันวิลล์ค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เมืองเก่าแจ็คสันวิลล์ค่ะทุกคนที่มีอายุ สองร้อย กว่าปี เดี๋ยวเราจะมาฟังเรื่องราวของแจ็คสันวิลล์กันนะคะ เมืองแจ็คสันวิลล์เป็นเมืองที่ใหญ่แล้วก็ประชากรมากที่สุดอันดับหนึ่งของรัฐฟลอริดาค่ะ และยังเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับที่ สิบสอง ของประเทศสหรัฐอเมริกา คือมีประชากร เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน คน สภาพอากาศของเมืองแจ็คสันวิลล์เนี่ยจะอบอุ่น แล้วก็จะมีฤดูร้อนหรือซัมเมอร์นี่ยาวนานกว่าฤดูอื่นค่ะทุกคน และเมืองนี้ยังถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสิบของเมืองน่าอยู่ในรัฐฟลอริดาค่ะ เมืองแจ็คสันวิลล์มีอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นเมืองแห่งแม่น้ำ เพราะว่ามีแม่น้ำมากมายหลายสาย แต่ว่าแม่น้ำสายที่ใหญ่ที่สุดก็คือแม่น้ำเซนต์จอห์นที่ป้าเมราพาไปดูมาตะกี้นี้นะคะ เมืองแจ็คสันวิลล์ตั้งอยู่เขตดูวอลหรือดูวอลเคาน์ตี้ค่ะ การปกครองเป็นระบบ Mayor Council หรือสภานายกเทศมนตรี ซึ่งเมืองแจ็คสันวิลล์เป็นครั้งแรกนะคะที่มีนายกเทศมนตรีเป็นผู้หญิง คือดอนน่า ดีแกนค่ะ แจ็คสันวิลล์มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายหลายแห่งด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ แล้วก็ Natural Park ต่างๆ ที่สำคัญแจ็คสันวิลล์ตั้งอยู่ริมฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ ที่มีชายหาดที่สวยงามมากมายหลายที่ด้วยกัน
Very interesting trip about the architecture and the old buildings in downtown Jacksonville.
Yay!
นี่ก็เป็นป้ายแนะนำเซมิโนคลับหรือสโมสรเซมิโนค่ะทุกคน น่าสนใจเหมือนกันนะคะ นี่ทุกคนดูร้านข้างหน้าสิคะ แต่งหวานแหววหลากสีสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นร้านอะไร ภายในร้านก็สีสันแจ่มจ้า ร้อนแรงจริงๆ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Candy Shop ค่ะทุกคน เป็น Candy Shop หรือร้านขายขนมนะคะ พวกลูกอมที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีทุกอย่างนะคะ มีทุกประเภทของ candy ร้านสวยมากเลยค่ะ เป็นครั้งแรกของป้า Myra เลยนะคะ ที่มาเห็นร้านขายลูกอมที่มีมากมายหลายแบบหลายชนิด แล้วก็สวยงามแบบนี้ เราแอบไปดูครัวของเขาด้วยเลยดีไหมคะ มาดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน เขาจะผลิตเองแล้วก็ขายเองค่ะ นี่ก็เป็น coffee shop ของร้าน candy ค่ะ ทุกคน คือเขาจะมีขายเครื่องดื่มด้วยนะคะ แล้วก็มี candy มากมายหลากหลายชนิดให้เลือก ลุงจอนกำลังไปออเดอร์เครื่องดื่มค่ะ
What this is. Uh, uh, yeah, I keep drowning in those blue eyes. And you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ coffee shop ของร้าน Candy Shop นะคะ ของร้าน Candy Shop ที่ใหญ่ที่สุดในแจ็คสันวิลล์ค่ะทุกคน ที่นี่เขาจะทำเองนะคะ ออกแบบเอง แล้วก็ขายเองค่ะ
Green apple jalapeno soda. <laughs> Is it good?
Yes, I not try yet, but I think will be good.
Oh, you think it'd be good? Okay. All right. Try it again.
ค่ะ
All right. Do you like it?
Yes, very good.
Oh, cool. All right.
ทุก คน
Glad you like it.
ดูวอลเปเปอร์โคมไฟไม่ว่าจะติดผนังหรือเพดาน ก็จะเป็นรูป bubble tea หรือรูปทรงไข่มุกค่ะ ตอนนี้เรากำลังมา sightseeing tour เมืองแจ็คสันวิลล์กันค่ะทุกคน ไกด์บอกว่าเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง งั้นเราก็ไปลุยกันต่อเลยค่ะ ที่นี่เป็นเมืองเก่า แต่ก็ไม่ได้เก่ามากนะคะ สองร้อย กว่าปี ทุกคนดูพวกตึกต่างๆนะคะ สถาปัตยกรรมของเขาสวยงามมากจริงๆ เมื่อก่อนที่เข้ามาใน downtown แจ็คสันวิลล์มีแต่ขับรถผ่านนะคะ แล้วก็ไปเดินเล่นริมแม่น้ำ พอได้มาเที่ยวแบบจริงจัง เที่ยวแบบเจาะลึก ได้ทราบได้รู้ข้อมูลประวัติความเป็นมาของเมืองนี้แล้ว โอ้โห ไม่เสียดายเลยค่ะ ที่ไปจ่ายค่าตุ๊กตุ๊ก หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญสำหรับทัวร์ downtown แจ็คสันวิลล์วันนี้ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่ป้าเมราประทับใจที่สุด ก็คือโบสถ์ของเมืองนี้นะคะ มีโบสถ์เยอะมากแล้วก็หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ แล้วก็รูปทรงสถาปัตยกรรมการออกแบบสวยงามประทับใจจริงๆค่ะ แต่เท่าที่ดูส่วนมากจะเป็นสไตล์ฝรั่งเศสแล้วก็สไตล์สเปนค่ะทุกคน ก็ไม่น่าแปลกใจนะคะ เพราะในยุคอาณานิคมจะมีชาวฝรั่งเศสและสเปนมาอยู่ในดินแดนของแจ็คสันวิลล์เป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นสถาปัตยกรรมต่างๆ ศิลปะการแต่งการออกแบบอาคารก็เลยเป็นสไตล์ฝรั่งเศสแล้วก็สเปน ที่ได้ตกทอดกันมาจากรุ่นลูกสู่รุ่นหลานรุ่นเหลน และจนถึงปัจจุบัน
Thank you. Great trip.
Bye.
Thank you, Rachel, for your trip today. Can you introduce yourself?
Yeah, of course. Hi, I'm Russell. I'm with GoTuckin here in the wonderful city of Jacksonville, Florida. I just had these two awesome people come along on our tour. So happy that you guys took the tour with us.
It was very informative. Uh, having lived here for seven years, didn't realize all the buildings here, and especially the candy factory.
Yes. Yeah, I enjoy.
Oh, yeah, I know. The Candy Factory is amazing. I love being Willy Wonka and exploring the Candy Factory.
I, yeah.
<laughs>
Okay, thank you very much again.
Thank you.
Bye.
Bye.
Bye.